สวัสดีครับวันนี้นายเดี่ยวคนชิวๆนำเสนอเมนู ข้าวต้มเครื่อง หมู เดี๋ยวเราไปดู วัตถุดิบในการทำกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบในการทำ ข้าวต้มเครื่องใส่หมูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบในการทำกันนะครับ ก็จะมีหมูสับนะครับ หมูเด้ง ครั้งนี้ผมใส่ หมูสองอย่างเลยนะครับ แล้วแต่ เพื่อนๆนะครับว่าใครจะใส่หมูอะไร แล้วต่อไปนะครับก็จะเป็น ผงปรุงรส เกลือ รากผักชี กระเทียม ซีอิ๊วขาว ข้าวสวยนะครับข้าวสวยสุก แล้วก็มีผักกาดขาวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ ครับเดี๋ยวเรา จะเอากระเทียมนะครับ รากผักชี โขลกรวมกันก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาพริกไทยใส่ลงไปด้วยนะครับ ก็ตำสามเกลอนะครับตำสามเกลอก่อน รากผักชีกระเทียมพริกไทยนะครับ เมื่อตำละเอียดแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไป หมักกับ หมูสับของเรานะครับ พริกไทยนะครับใช้พริกไทย กระปุกอย่างนี้นะครับ แล้วก็ หมุนบดนะครับหมุนบดพริกไทยใส่ลงไป แล้วก็ ตำคลุกเคล้าโขลก ให้เข้ากันนะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับจะโขลก พอหยาบๆก็ได้หรือจะโขลกละเอีย เลยก็ได้นะครับ สำหรับการตำสามเกลอนะครับ เมนูนี้ก็เป็นเมนูง่ายๆนะครับ กินง่ายๆทำง่ายๆ เหมาะสำหรับกิน ยามเช้านะครับ ยิ่งช่วงไหนอากาศเย็นๆหนาวๆกินข้าวต้ม ร้อนๆเข้าไป ก็จะ ทำให้ร่างกายอบอุ่น ครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาเมื่อ ตำโขลกเสร็จแล้วนะครับ ครับและนี่ก็เป็นหน้าตาของสามเกลอเมื่อเราโขลกเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะเอาไปคลุกเคล้า หมักเข้ากับ หมูสับนะครับ ครับเดี๋ยวต่อไปเราก็จะเอาหมูนะครับหมูลงในชามนะครับ แล้วก็ตามด้วย สามเกลอนะครับ สามเกลอที่เราโขลกรวมกันไว้แล้วนะครับ และนี่เดี๋ยวผมจะใช้มือในการคลุกเคล้ากันเลยนะครับ มือนี้ก็ได้ล้างสะอาดแล้วนะครับ ก็ทำการคลุกเคล้า หมูสับกับสามเกลอนะครับ ให้ผสมเข้ากันดีนะครับ แล้วเดี๋ยวต่อไปเราก็จะ ใส่ นี่นะครับ ซีอิ๊วขาว ลงไปปรุงเล็กน้อย เพิ่มความหอมนะครับ เมื่อเรา คลุกเคล้าส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะปล่อยพักไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาปั้นเป็นลูกนะครับ เพื่อจะเอาลงไป ใส่ใน หม้อน้ำซุปของเรานะครับ พักไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำ ต่อไปนะครับ ครับแล้วเมื่อเราหมักหมูได้ที่แล้วนะครับนี่เราก็จะมาปั้น หมูสับของเรา ให้เป็นลูกๆไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวเวลาที่เรา ทำกันเราก็จะได้เอา ลงไปใส่ในน้ำซุปไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการ ทำกันต่อไปนะครับ และนี่ก็จะเป็นหน้าตาหมูที่เราปั้นเสร็จแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไป ต้มกันต่อนะครับ ครับและนี่ก็จะเป็นหน้าตาของหมูเด้งนะครับ เมื่อเราทำเป็น ปั้นเป็นลูกไว้แล้วนะครับ คล้ายๆกับ หมูสับเมื่อสักครู่นะครับ ตอนต่อไปนะครับเราก็จะเอาน้ำใส่หม้อตั้งไฟนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาเกลือนะครับ เกลือใส่ลงไป ครับแล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสนะครับ แล้วก็ทำการ คนน้ำเล็กน้อยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอารากผักชีกับกระเทียมนะครับใส่ลงไป แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ เพิ่มรสชาติให้กับน้ำซุปนะครับแล้วก็ ความหอมนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะเอาหมูนะครับหมูสับที่เราปั้นเป็นลูกแล้วใส่ลงไปเลย ตามด้วย หมูเด้งนะครับ หมูเด้งใส่ลงไปเลย นี่ครับแล้วก็ทำการคนเล็กน้อยนะครับ ไม่ต้องไปคนเยอะ จะเห็นได้ว่าขั้นตอนก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับในการทำ ข้าวต้มเครื่อง หมูสับนะครับ ใครไม่ใส่ หมูเด้งก็ได้นะครับจะใส่หมูสับอย่างเดียวก็ได้ หรือว่าใครจะไม่ใส่หมูสับหมูเด้งเลยจะเปลี่ยนมาเป็นกระดูกอ่อนแทนก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็จะปล่อยให้น้ำซุป มันเดือดสักพักหนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็ ค่อยจะเอาข้าวสวย ที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปนะครับ นี่เมื่อน้ำซุปเราเริ่มเดือดแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะ ช้อนฟองนะครับ เราก็จะช้อนฟองออก ช้อนฟองออกทิ้งก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะเอาข้าวสวยใส่ลงไปเลย แล้วก็คนเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ปล่อยน้ำซุป ให้เดือดไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับ นี่ขั้นตอนของการทำ ข้าวต้มทรงเครื่องของเราก็ ไม่ได้ยุ่งยากนะครับนี่ก็ใกล้จะเสร็จแล้ว เดี๋ยวรอให้น้ำซุปของเราเดือดนิดนึง เดี๋ยวเราก็จะทำการ ชิม รสชาติที่เราปรุงเข้าไปนะครับ โอเคนะครับรสชาติก็ได้ตามที่ต้องการแล้ว เราอย่าปรุงให้มันเค็มมากนะครับเอารส กลางๆไว้ เมื่อเวลาใครจะทานยังไง กินรสชาติไหน จัดเข้มเปรี้ยวเผ็ดหวาน อะไรก็ ให้เขาปรุงเองได้นะครับ ครับเมนูนี้ก็ไม่ยากนะครับใครๆก็สามารถทำได้ ลองดูคลิปนี้แล้วก็ลองทำตามได้นะครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องนายเดี่ยวคนชิวๆด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรา ปล่อยไว้อีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวต่อไปเราก็จะเอาผักกาดขาวใส่ลงไป ครับเมื่อเราปล่อยไปได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปขั้นตอนต่อไปเราก็จะเอาผักกาดขาว ที่เราหั่นไว้นะครับใส่ลงไป แล้วก็ทำการคนเล็กน้อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวปล่อยรอให้ผักกาดขาวเราเริ่มสุกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราก็ค่อยไปดูขั้นตอนการ ตักใส่ชามนะครับ นี่นะครับข้าวต้มของเราก็เริ่มเดือดแล้วนะครับ นี่ก็จะสุกแล้ว เดี๋ยวต่อไปเราก็ จะปิดไฟนะครับปิดไฟแล้วก็เตรียมตักเสิร์ฟ ใส่ชามนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะทำการ เจียวกระเทียมนะครับ กระเทียมเจียว ไว้ ใส่ราด หน้าของ ข้าวต้มเครื่องของเรานะครับ ก็ทำการ เจียวกระเทียมไปให้เหลืองหอมนะครับ จะใช้เวลาแป๊บหนึ่งนะครับ เราก็จะทำการเจียวไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราค่อยมาดู เมื่อ เราเจียวเสร็จแล้วนะครับ และเมื่อเราเจียวไปได้สักพักหนึ่งนะครับ กระเทียมเราก็เริ่ม เหลือง หอมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการปิดไฟเลยนะครับ นี่นะครับหน้าตาของกระเทียมเจียวของเรา และนี่ก็เป็นกระเทียมเจียวนะครับเมื่อเรา เจียวเสร็จแล้วนะครับ เทใส่ลงถ้วยไว้แล้ว เวลาใครจะทานก็ตัก กระเทียมเจียวใส่ลงไปนะครับ เพิ่มความหอม ครับและนี่ก็เป็นหน้าตาของ ต้นหอมผักชีนะครับที่เราหั่นซอยไว้ ก็เตรียมเอาไว้ที่จะ โรยหน้า ข้าวต้มนะครับเมื่อเวลากินจะได้เพิ่มความหอม นะครับ ครับและนี่ก็จะเป็นหน้าตาของ ข้าวต้มทรงเครื่องใส่หมูนะครับเมื่อเราทำเสร็จแล้วนะครับ หน้าตาก็จะน่ารับประทานมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตักเสิร์ฟใส่ชามกันนะครับ นี่ก็จะเป็นเครื่องปรุงและเครื่องเคียงของเรานะครับเครื่องปรุงก็จะมี พริกไทยนะครับ น้ำส้ม พริกป่น แล้วก็จะมีพวกเครื่องเคียงนะครับอันนี้ก็เป็นกระเทียมเจียว นี่ก็ ต้นหอมผักชีซอยไว้ใส่โรยหน้านะครับ เดี๋ยวเราไปดู เมื่อเราตักเสิร์ฟใส่ชามกันแล้วนะครับหน้าตาน่ารับประทานแค่ไหน ลองไปดูนะครับ ครับนี่ก็จะเป็นหน้าตาของ ข้าวต้มทรงเครื่องของเรานะครับเมื่อตักเสิร์ฟใส่ชามแล้วนะครับ หน้าตาน่ารับประทานมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะโรยกระเทียมเจียวนะครับ ใส่ลงไป แล้วก็ ต้นหอมผักชีโรยนิดนึงนะครับ นี่ก็จะเป็น ขั้นตอนการเสร็จแล้วนะครับ หน้าตาน่ารับประทานมาก ข้าวต้มทรงเครื่อง หมูสับและหมูเด้งนะครับ เดี๋ยวเสิร์ฟรับประทานกันเลยนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ช่องนายเดี่ยวคนชิวๆด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้แจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆนำเสนอนะครับ จะได้รับทราบ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าครับ สวัสดีครับ